ไม่ไหวแล้วว่าเมาเมาว่า
ถ่ายตูดก่อนถ่ายตูดเพื่อนก่อนเพื่อนถ่ายตูดกูเพื่อนถ่ายตูดกู กูจำได้ถ่ายตูดเพื่อน เพื่อนถ่ายตูดกูแก้แค้นถ่ายจักรแล้เพื่อนเพื่อนจักรแล้ดำมีขน ปิดหน้ากูทำเป็นถ่ายคลิปปิดหน้าไอ้สัตว์แน่ใจเหรอปิดหน้ามึงเงยหน้ามา มึงเงยหน้ามาอีต้นเปิดผมเปิดผม
บอ อ้วกอ้วก
เลื่อนให้กัน
อ้วกอ้วก อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
หายอีต้น
อุ้ยควายแฟนมากเลยอะ
อุ้ยอ้วกแบบกู อ้วกแบบกูดูดูดูอ้วกอ้วก
จิว
What?
จิวช่วยก๊อฟหน่อย
เอาไปไป
พี่โจหนองไม่ให้ก๊อฟเขาก็จิวว่ะ
โอ้ย
อุ้ยก็ทับอ้วกเพื่อน
เฮ้ยอ้วกแล้วอ้วกแล้วอ้วกแล้ว
ก็ทับอ้วก เดี๋ยวกูถ่ายความอืดก่อนความอืดของตัว
เอาว่ะ
ทีนี้ต้องถ่ายเป็นชั่วโมงถ่ายนิดนึงไม่ได้ความเหี้ยไม่มีเยอะ
เอา เอาเอาต้นล็อก อันนี้ก็ถ่ายจังเลยอีโบ
กูถ่ายอยู่กัน
เฮียเนี่ยแม่ ไม่ถึงตัว
ถ่ายกูก่อนนะ
จริง
เฮ้ยจิว
What?
ไอ้ต้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่พี่โจ
เอาไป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 ก่อน